สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาเจอกับคุณครูพี่เกดนะคะ วันนี้คุณครูพี่เกดจะนำผลงานน่ารักน่ารักของเด็กๆห้องอนุบาล1/2มารีวิวให้กับทุกๆคนได้ดูกัน พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย กิจกรรมทางเดินของน้ำเป็นกิจกรรมที่จะช่วยฝึกเด็กๆในด้านทักษะการสังเกต เด็กๆนะคะ สังเกตการเดินทางของน้ำได้เป็นอย่างดีเลย เด็กๆสนุกสนานมากค่ะในการทำกิจกรรมนี้ กิจกรรมที่ 2 กิจกรรม DIY กระปุกออมสิน เป็นกิจกรรมที่เด็กๆได้ลงมือปฏิบัติกระปุกออมสินด้วยตัวเอง เด็กๆยังมีการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการประดิษฐ์กระปุกออมสินของเด็กๆเองค่ะ น่ารักมากๆเลย กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมตู้ปลาสร้างสรรค์ เด็กๆนะคะ ได้ลงมือสร้างสรรค์ที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำด้วยตัวเอง หลายแบบ หลายสี น่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อไปกิจกรรมร้อยด้วยมือฉัน เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆได้ลงมือต่อตัวต่อ ร้อยออกมาให้เป็นสายคล้องแมส หรือบางคนอาจเอามาทำเป็นสร้อยคอ กำไล เด็กๆนะคะ ได้สร้างสรรค์ลงมือด้วยตัวเอง กิจกรรมต่อไปกิจกรรมตอกผ้ามหาสนุก เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆ ฝึกทักษะกล้ามเนื้อมือมัดเล็กในการตอกดอกไม้ให้มีสีออกมา เด็กๆแต่ละคนนะคะ ใช้แรงออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะทำให้สีของผ้าเนี่ยสวยงามทุกอันเลย ต่อไปเป็นกิจกรรมการประดิษฐ์การ์ดวันแม่ เด็กๆแต่ละคนนะคะ ประดิษฐ์การ์ดออกมาได้น่ารักมากๆเลยค่ะ ใช้ความรักที่มีต่อคุณแม่นะคะ ประดิษฐ์การ์ดออกมาได้หลายรูปแบบมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ผลงานของเด็กห้องอนุบาล1/2สวยแล้วก็น่ารักทุกคนเลยใช่ไหมคะ ยังมีผลงานอีกหลายชิ้นเลยนะที่เด็กๆเนี่ยทำออกมาได้ดี ยังไงไว้คราวหน้าเดี๋ยวคุณครูพี่เกดจะมารีวิวอีกนะคะสำหรับวันนี้คุณครูพี่เกดขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ